ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ The Chariot Six of Wands Queen of Cups Nine of Swords พลังงานความรักของคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณยังอยากที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นะตอนนี้นะคะ ทั้งที่คุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากกัน หรืออาจจะมีความแตกต่างกันมากๆค่ะ แต่คุณก็มองว่าความแตกต่างที่เกิดขึ้นมันลงตัวนะคะ มันทำให้ตัวคุณนะคะยังชัดเจนกับเขา ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อได้นะคะ ถึงแม้บางครั้งอาจจะมีเหมือนกับพลังงานของความใจร้อนกันอยู่บ้างค่ะ แต่คุณก็เชื่อมั่นนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณมองเห็นแต่ความดีความสวยงามของความรักในครั้งนี้นะคะ คุณยังมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นทุกวันทุกวันนะคะณตอนนี้ความรักของคุณจะสมหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีค่ะ คุณมีแต่พลังงานบวกนะคะ คุณมีแต่พลังงานดีๆเข้ามาในตัวคุณนะคะ คุณดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาหาคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะ เขาจะเลือกคุณค่ะ คุณจะดูโดดเด่นที่สุด คุณจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ แล้วเขาก็จะรักคุณมากขึ้นทุกวันทุกวันด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่ความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ